ก็เมื่อวานนะครับผมได้ทำการตัดแผ่นเรียบนะ โดยใช้ตัว นี่นะครับ เลื่อยวงเดือนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวใบ ตัดเพชรเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัด เมื่อวานเนี่ยตัดทั้งวันเลย เพื่อที่จะทำชั้นวางแคคตัสครับ แต่วันนี้ผมก็มี งานที่ต้องตัดตัวแผ่นเรียบอีกนะครับ ซึ่งเป็น จะทำชั้นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ บริเวณโรงเรือนแคคตัสเนาะทีนี้ผมจะมาแนะนำอีก วิธีหนึ่งนะครับ ก็คือคล้ายๆกันนั่นแหละ ก็คือแต่เป็นใช้เป็นลูกหมูนะครับ ลูกหมู4 นิ้วของเรานะครับ ก็ใส่ตัวใบตัดเหมือนกันนะครับใบตัด เพชรเหมือนกันเลยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยวิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เชื่อว่าทุกคนเนี่ย ทำได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือวัดขนาดก่อนนะครับ ของแผ่นเรียบ อันนี้ก็เป็นเศษแผ่นเรียบที่ผมเหลือนะ แต่ผมจะใช้ยาวอยู่ประมาณสัก30 เซนนะครับ ผมก็เลยจะวัด นะครับ แล้วก็ตีเส้นออกมานะครับ ให้ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะใช้ลูกหมูเนี่ย ตัดเอาเลยนะครับ ให้มันตรงนะครับ นี่เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ว่ามันจะออกมาตรงหรือเปล่ายังไงนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ สามารถทำกันได้นะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มตัดกันเลยดีกว่านะนี่เป็นการแนะนำนะครับ สาธิตในการตัดละกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะ ยังไม่มีวิธีการนะ ก็ดูวิธี ที่ผมจะใช้อันนี้ก็ได้นะครับ ก็แนะนำอุปกรณ์นะครับ แว่นตานะครับ แล้วก็ ที่ปิดจมูกนะ อุปกรณ์ปิดจมูกต่างๆ เพราะการตัดเนี้ยมันจะมีฝุ่นเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ จะดูกันว่ามันจะออกมาตรงหรือเปล่านะครับ ก็ผมจะไล่ตัดตามนี้เลยนะครับ วิธีการนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้ตัวลูกหมูของเรานะครับ ใส่ใบตัดเพชรนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไล่ตัด แนวนี้ไปเลยนะครับ วิธีการจับผมก็จะจับแบบนี้นะ ถามว่าทำไมไม่ใส่กาดนะ ถ้าใครอยากป้องกันเรื่องของความปลอดภัยผมแนะนำให้ใส่กาดด้วยนะครับ แต่ถ้าใส่กาดเนี่ยมันบดบังนะครับบดบังสายตาผมนะ ผมไม่สามารถมองเห็นเส้นได้ ผมก็เลยจำเป็นต้องถอดกาดนะครับ แต่ถ้าใคร จะทำจริงๆนะ ผมแนะนำให้ใส่กาดนะ มันก็จะลำบากนิดนึง แต่ว่าเรื่องความปลอดภัยมันช่วยได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดเลยนะครับ ไล่ตัดอย่างนี้ไปเลยนะครับ เราไม่ต้องจำเป็นต้องตัดทีเดียวให้ขาดนะครับ เราค่อยๆตัดไปเนาะ มันก็จะมีบางส่วนนะครับ ที่ยังไม่ขาดเราก็พยายามแต่งหน่อยนะครับ นี่นะครับก็จะได้ออกมาแล้ว ก็นี่นะครับก็จะได้ออกมานะก็ถือว่าพอใช้ได้นะ คือในการตัดจริงๆเราไม่ต้องแบบตัดทีเดียวให้ขาดก็ได้นะเป็นการนำร่องไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาค่อยตัดซ้ำอีกทีหนึ่งเนาะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็น แนวทางนะครับสำหรับใครที่จะ ตัดตัวแผ่นเรียบนะครับอันนี้หนาอยู่ประมาณเซนหนึ่งเลยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างนะไม่ว่าจะเป็น ลูกหมูหรือเป็นเลื่อยวงเดือนก็ได้นะครับ สามารถทำได้ลองเลือกตามความเหมาะสมเอานะครับผม โอเคนะครับ